ตรงนี้จะเป็นสวนกระทงบกครับกระทงบกกระทงบกทำแล้วก็จะจุดจุดเทียนนะในแต่ละกระทงก็จะมีเทียนตอนนี้รอเวลาค่ำสักหน่อยจะมีเจ้าหน้าที่รอจุดเทียน อนนี้จะเป็นจุดที่จะลอยกระทงบนฝั่งทางเบื้องสีฐานนะเดี๋ยวพออมือดหน่อยแล้วก็จะมีจุดเทียนที่กระทงบกอนะันนี้จะให้เรา,เราไปดูฝั่งกระบวนอยูขกระบวนสักหน่อย

Between nature and faith appear in the legend of Gathathanum, which the heart of Thai and Lao people. The story speaks of the Lachang Kingdom and the faith of Buddhist in Mekong region. Gathathanum, the center of Lao and high faith, is linked to Thothanatna, a divine servant who lives in Heaven. It was one descendant of King Sukhothana, but because of the anger, he was reborn as a Narakati, ranging little with distance without we He had no teeth, and now he's born again half a year after. This story shows how we can

ยิมาลายันยูไนิงโทนาคาิง ที่สันน้าแล้วเรามาด้น่กรมที่ที่มีรทรนห้าู่งอุังและัมมาสีฐานก็จน่าสนที่จะส่งผู้ท้าก็า ขอต้อัก่น้เครื่บก่อนไหมขอต้อนรัทุานชาององคนสนชาวไทยจากนิทรรศลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านพบกับการแสดงรำอันวิจิประการตาจากนางราแสนสวยจุนหลงหน้าสีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มีสถาบันนานำสายนา